สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่กันตอนเช้าเนาะ วันเสาร์ วันเสาร์ที่ 27 นะครับเนาะ
นึกว่าจะสิลงวันอยู่
7 เดือนสิงหาคมนะครับ ปี 65 นะครับ พิกัดอำเภอแม่ออนครับ วันนี้มาพร้อมกับสองหนุ่มสองบ่าวนะครับ
สวัสดีครับ อีกรอบครับ
เปิดโต้สองบ่าวจ้า
ครับผม มาไกลเนาะ
เข้าป่าหาเห็ดนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ น้องภูมิครับ น้องต้ม
น้องต้น
น้องต้นครับ มาไกลนะครับเนาะ
ครับ
จากศรีสะเกษครับ
ไกลแฮง
บ้านสาวแนทนะครับเนาะ บ้านเดียวกันนะครับ
ละอ่อนบ้านสาวแนทเจ้า
มาแอ่วเชียงใหม่นะครับ ปี้นะครับ
ครับ
พี่สาวนะครับ อันนี้เขาก็มาเลาะกันเหมือนเคยเนาะ เห็ดเขาก็กำลังได้นะครับเนาะ
จ้ะ กำลังเก็บมาได้น้อยๆ อยู่เนาะจ้ะ
ครับ
ครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องบ่าวตัวนะครับ
ทั้งสองคน
ทั้งสองคน
ทั้งสองช่อง
ทั้งสองช่องครับ
ทั้งเพจทั้งยูทูบนำเด้อจ้า
ครับผม
ช่องเข้าป่าหาเห็ดนะครับเนาะ ของน้องบ่าวนะครับ ครับ บ่าวเหนือพาลุยตัวนะครับ บ่าวเหนือพาลุย ของสายสาวแนทนะครับเนาะ
งงครับ
ครับ ครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มาหาเห็ดกันต่อเนาะ ก็จะหมานเห็ดหยังตอนนี้เนาะ ครับ
ครับ
จ้า ไป เราก็ไปหาเห็ดกันเลยจ้า
ร่วมเป็นกำลังใจด้วยกันครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ได้เว้ย
ดอกแรกแหกหมานของเขาเนาะ สาวแนทเนาะ
ดอกแรกแหกหมานจ้ะ
มันก็ยังตกครับ
งาม ดอกจิหลี่ ดอกจิ้มลิ้ม
เนี่ยเจอเห็ดผึ้งไข่เนาะ ดอกเดียวครับ ดอกเดียวสาวแนทเนี่ย
มีหนึ่งดอกงาม
ละโงกหน่อยครับเนาะ
ละโงกหน่อย
ไข่มันครับ
เกิดมาก็อ้าวหับเหรอ แมงกิน บ่ได้ใหญ่
ได้ใหญ่ก็ป่นเนาะ
คนเก็บไปกินต่ออีก
ลูกน้อยๆ ก็มีนะสาวแนท
ปล่อยเพิ่นไว้นี่ก่อน
เห็ดก่อแดงครับ
เนาะ เวลาเพิ่นดอกว่านะขาเพิ่นขึ้นหน่อย ได้อยู่ด้วยจ้ะ ดอกขาวงาม เป็นดอกพุ่นคือบ่ไปกินแมงก็ได้ มากินดอกนี่วะ เนี่ยดอกเนี่ยมันบ่มากินจ้ะ จ้ะ นี่เนาะ
ฝนก็ตกเนาะเช้านี้เนาะ
จ้า ฝนก็ตก
โอ้ย เห็ดโคนครับ
เห็ดโคนตั้งสามดอกก็น่าจะนะ โอ้ย
สองดอกมันได้อยู่
สองดอกนี่ได้อยู่จ้ะ ถ้าบ่โดนน้ำฝนแค่แน่เนาะ
น้ำฝน เจือนี่เนาะ โอ้ย เห็ดตะไคร้ครับ โอ้ย ดอกงามๆ เนาะ ดอกสวยอยู่ครับ คือเห็ดตะไคร้บานครับ ดอกงามอยู่เนาะครับ ระโงกบานครับ งามอยู่เนาะ บานอีกดอกหนึ่ง งาม งามอยู่ครับ แปลงบานหนึ่งดอกครับ
โอ้ย อีกหนึ่งดอกเกือบบาน แต่บ่แห้ง
มีดอกเดียวนะ
มีดอกเดียวจ้ะ ฮ่มนี่
สองจี
อันนี้กำลังเกิด มื้อนี้เห็ดบ่ค่อยออกแน่เนาะจ้ะ ฝนมันตกแฮงโพด อีกสองดอกตัวนี้ เบิ่งตาเห็ดสาวแนทนะ มาบักไกลยังจ้ะมื้อนี้ บ่ได้เห็ดหลายเนาะ
มีอีกดอกหนึ่งครับ
มันน่ะกะจ้ะนี่ สภาพป่ามันเปียกหลาย เห็ดเลยบ่ค่อยออก
มีอีกบ่ นี่ดอกหนึ่งครับ บานเนาะ
สภาพเปียกฝน อันนี้ มาจ้ะ มันเลยอันนี้ ดอกนี้งามเลยจ้ะ ดอกนี้
อีกดอกหนึ่งครับ ดอกบานครับ
เป็นตาได้บ่ล่ะเออ
ได้บ่
แมงกินแล้วเนาะ เอาคนละครึ่ง นี่
แต่ดอกแต่ใบมันก็ยังดีเนาะ นี่ดอกบานใหญ่ครับ
รุ่นนี้มีแต่เอาไปนึ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ ได้อยู่จ้ะ บานอันนี้
อีกดอกหนึ่ง
มีโฮมละสามดอกจ้ะ มุมนี้ โฮมนี่
เอา สาวแนทสรุปผลงานครับวันนี้
<laughs> มื้อนี้บ่หมานเลยจ้ะ ได้ส่ำนี้เอง
ครับ
มื้อนี้ไปทางบ้านบ่าวชัยเนาะจ้ะ ครับ ขึ้นบ่ได้ไปป่าใหญ่คือเมื่อวานเนาะ
ครับ
เลาะเบิ่งข้างๆทางจ้ะ
ข้างทางมาเนาะ
มันก็บ่ทันออกหลายเนาะ ออก ฝนมันตกคักน่ะจ้ะ แดดบ่ออกเลย ครับ เมื่อวานว่าสิออกแต่เช้าๆ บ่ายมาก็มืด ฝนตกคือเก่าจ้ะ เมื่อคืนนี่ก็ตกเมื่อคืน
ตกแต่คืนหนักเลยเนาะครับ
จ้า นี่แม่ออน เปียกหมดอยู่นี่
ครับ สรุปผลงานวันนี้เนาะ เฮาก็
ได้พอแกง ได้พอแกงหน่อยนึง ครับเนาะ นี่จะเห็ดระโงก เห็ดปวกแน่ เห็ดแดงแน่เนาะจ้ะ พอแกงพอนึ่งอยู่
ครับ
ก็จะไปนึ่งกับน้ำพริกแล้วจ้ะ
ครับ <laughs> สำหรับคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนอะนะครับ กดติดตามนะครับ บ่าวชัยสาวแนทนะครับ บ่าวเหนือพาลุยนะครับ ทางเพจทางยูทูบเนอะนะครับ วันนี้ก็มากับสองบ่าวเนาะ สองบ่าวก็กำลังหาเห็ดต่ออยู่เนาะ
จ้ะ ตอนนี้บ่าวชัยก็จะไปลงไปทำงานแล้วจ้ะ 8 โมงแล้วเนาะ
ครับผม
เวลาเฮาก็หาบ่หลายเนาะจ้ะ ก็เลยได้บ่หลาย
สำหรับนี้เฮาก็ลาปิ๊กบ้านปิ๊กจองก่อนเนอะนะครับ ไว้วันใหม่มื้อใหม่เนาะ เฮามาลุ้นกันต่อนะครับ จะหมานเห็ดอะหยังเนาะ
มื้ออื่นบ่ได้หน่อสิเอา บ่ได้เห็ดสิไปหาหน่อบ่ฮู้เนาะจ้ะ
ลองผ่อก่อนเนาะครับ
จ้า ไป ถ้าฝนบ่ตกเนาะ
ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
พบกันใหม่มื้ออื่นเนาะ